กันใกล้ๆ ถ้าอยากให้ใกล้จริงๆ ต้องมาลองที่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ทีเดียวครับ เห็นไหมครับ 6610 เสื้อลายปั๊มเฮด ไอดีโตหัวฉีดเตี้ยรุ่นที่นิยมครับ แน่นอนถ้าเป็นรุ่นนี้ ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งเป็นพวงมาลัย โรเตอร์บางคนก็เรียกมอเตอร์ครับ คือพวงมาลัยก็จะเบานั่นเองครับ ดูนี่คือตัวนี้ นะครับ รุ่นที่นิยมกัน แล้วก็ พวงมาลัยเบาไม่พอคานหน้าก็ต้องทนด้วยพอเวลาใช้งานเนาะทำได้คานหน้าคาราโลรู้กันอยู่แล้วครับว่าคานหน้าคาราโลนี่ทนกันแน่นอนครับ อันนี้เป็นรถเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทยที่ เรียกได้ว่า สียังสวยอยู่นะ คือรุ่นนี้ น่าจะงดทำสีนะครับ สีเดิม ยังถือว่าใช้ได้ครับ มาดูโดยรวมดีกว่าเนาะ ยางหน้านี้น่าจะเป็นขอบใช้บ้านเราหรือเปล่ามาดูอีกทีหนึ่ง น่าจะใช่นะ น่าจะ 12.4 24 ครับ ใช่ฮะ สายบ้านเราเลย ส่วนหลังนี้จะเป็น 16 เอ้ย น่าจะเป็นขอบ 34 16.9 34 นะ แต่อย่างนี้ถือว่ายังสวยอยู่ใช้ได้ครับ จะบางกว่าบ้านเรานิดนึง แต่ถือว่ายังโอเคอยู่ เดี๋ยวดูด้านหลังด้วย ตัวนี้ก็ยังมี จุบตุบสีเดิม หลังคาก็ยังสวยครับ ปกติหลังคามานี้ไม่ได้เรื่องฮะ แต่อันนี้ถือว่าใช้ได้ หลังคาสวยใช้ได้ครับ ยางดีด้วย ยางยี่ห้อกูเดียครับ ใช้ดีครับ ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนครับ คือถ้าอยากประหยัดแบบต้นทุน ผมว่าเนี่ยใช้แบบเดิมๆ แค่เดินไฟติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็เปลี่ยนเบาะหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วครับคันนี้ แต่แบบสีเดิมอยู่ยางเดิมใช้ไปก่อนครับ แบบสาย แบบประหยัดงบก่อนครับ เพราะว่านี่มันยังสวยอยู่ครับ แต่ว่าเอ้ย นี่มันดูภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับ มันต้องดูเครื่องด้วยว่าเครื่องมันดีเปล่า คือเราดูองค์ประกอบภายนอกแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูครับว่า เครื่องมันดีไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ ไหนมาดูปั๊ม HID ตัวหัวฉีดเตี้ยคันนี้กันหน่อยครับ 6610 ว่าเครื่องมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะ ว่า ชั่วโมงไม่ค่อยเยอะครับคันนี้ ประมาณ 3,000 ชั่วโมงครับ ไม่รู้เห็นเปล่า นี่ฮะ ดูกันใกล้ๆ ฟังเสียงเครื่องกันใกล้ๆ ถ้าอยากให้ใกล้จริงๆ ต้องมาลองที่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ทีเดียวครับ ไหนลองอีกสักทีครับ อ๋อดูฝั่งนี้บ้าง ท่อไอเสียไม่สวยเท่าไหร่ ท่อไอเสียไม่ใช่เรื่องประเด็นครับ ขอให้เครื่องแน่นๆไว้ก่อนครับ คือดูตรงนี้ได้ครับ ยังดีอยู่เลย เครื่องแน่นปึ๊กครับ แห้งๆครับ ไหนอีกสักทีหนึ่ง โอ เค โอ้โหน้ำครับ พอดีฝนตกครับ ฉากเด็ด ฉากเด็ดเหมือนล้างรถไปในตัว น้ำขังบนหลังคา เฮ้ นะครับคือหลังคานี่ดูเลยครับว่าไม่รั่วแน่นอนครับ เพราะน้ำขังอยู่ข้างบนครับ แต่ว่าหลังคาเก่านอกอันนี้ถือว่าใช้ได้ครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ บอกอันนี้เป็นเกียร์มือนะครับอันนี้เกียร์มือจะถูกกว่าเกียร์กลางครับ ขึ้นเขาลงเขาจะดีกว่าด้วยครับโอ้โหนี่ หลังคาแต่ว่ายังดีอยู่น้ำไม่รั่ว <laughs> ใช้ได้แต่ดูห่างหน่อยดูห่างหน่อย นี่ ระบบใช้ได้ครับ PTO ก็ใช้ได้ไหนขอขึ้นลงอีกสักทีนะครับเมื่อกี้มาไม่ทัน นี่โอ้โห สวยงามครับ ใช้ได้เลยครับ โอ้เครื่องมันเพาะเกิน อีกสักทีหนึ่ง โอ้โห แจ่มมากครับนี่ฮะ เครื่องมันดีจริงครับคันนี้610ปั๊ม HID โตหัวฉีดเตี้ยครับ เป็นไงครับเครื่องดีไหมครับคันนี้6610 ชั่วโมงนั้นแบบไม่เยอะด้วยครับให้ประมาณ 3,000 ชั่วโมงเท่านั้นคันนี้แต่ว่าเครื่องใช้ได้ครับคือ ถ้าเอาไปใช้จริงๆเนี่ยคันนี้ก็แค่ติดตั้งอุปกรณ์เปลี่ยนเบาะครับเบาะนี้ใช้ไม่ได้ แล้วก็ คือแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ แค่แบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ใช้ได้คือแต่ไปใช้อย่างนี้ก่อนก็ใช้ได้ครับคือรถสภาพมันดีอยู่แล้วครับคือเวลาก่อนออกเราเนี่ย ช.ด่านช้างอ่ะจะเก็บงานพวกรั่วซึมให้คือไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทำให้ฟรีครับแล้วก็ สมมติออกรถไปแล้วเนี่ย รถอ่ะ คือมันมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดครับ เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับนี่ครับกับ6610ครับแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 9264156 ครับ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับ รถไถเก่านอก 6610 ไม่ใช่มีแค่คันนี้คันเดียวครับมี อีกมากมายเลย มีมาให้เลือกครับช่วงนี้ แล้วแต่ งบประมาณลูกค้า แล้วแต่สเปคของแต่เรามีทั้งแบบสเปคเทพไม่เทพมีเยอะแยะมากมายครับ เกียร์กลางเกียร์ข้างเกียร์มือมีทั้งแบบมีตู้และไม่มีตู้ครับมีให้เลือกครับ อยากให้ มาเที่ยวชมกันดีกว่าครับ คือไม่ซื้อไม่เป็นไรมาหาความรู้มาเที่ยวชมมาดูก่อนก็ได้ครับ มาดูก่อนก่อนครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ไม่ใช่มีแค่10อย่างเดียวดูด้านหลังนี้กันนะเนี่ยลองดูด้านหลังเนี่ย อันนี้แค่ตัวอย่างนะมีมากกว่านี้ อันนี้แบบรุ่น 40อย่างเงี้ย
Wow.
TS บ้างอะไรบ้างครับ แล้วก็แน่นอนมีเครื่องอัดฟางอย่างที่เห็นนี่ด้วยครับ คืออยากให้มาเที่ยวชมดูครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ อยากให้มาเที่ยวชมมันดูก่อนครับว่าเป็นยังไงเนาะที่ช.ด่านช้าง คือเวลามาแล้วผมเข้าใจว่าเดินทางไกลเนาะไม่ต้องเกรงใจนะครับ ลองได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่ไร มาถึงแล้วอุตส่าห์เดินทางมา ชมอย่างเดียวไม่พอ ต้องแบบติดเครื่องลองได้เลยครับเนี่ยลองได้ทั้งหมดนะครับมาลองได้เลยครับหรือว่ามาเที่ยวชมครับ เดี๋ยวช.ด่านช้างบริการจัดให้เต็มที่ครับ มาเที่ยวชมก็ดีใจแล้วครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามเราก็ให้ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ทีเดียว สวัสดีครับ